เราคุยกันเรื่องของการนวดตัวเองถูกไหมคะ อันนี้เนี่ยเวลาที่เรานวดให้ก็ลักษณะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราจะรู้ว่าเราจะวางมือตำแหน่งไหนทำให้เขารู้สึกอย่างไรนะคะ อันนี้ก็จะวางนะคะ เราใช้กล้ามเนื้อจากแขนแล้วหลัง เวลาที่นวดเราจะไม่หายใจรดผู้รับบริการนะคะ เราหายใจออกนะคะ ขยับฝ่ามือขึ้นไปนะคะ ก็ขยับตามแนวนะคะอาจารย์ได้ไหมคะ
นี่ใช้บีบใช่ไหมฮะ
ค่ะใช้สันมือนะคะบีบเข้าหากันใช่ค่ะ อันนี้เนี่ยนอกจากใช้สันมือแล้วตำแหน่งนี้เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตจับศีรษะนะคะ คือทุกครั้งเนี่ยเวลาในคนไทยหรือว่าคนอื่นก็ตาม เวลาเราจะจับสิ่งที่เขานับถือหรือว่าเชื่อว่ามันเป็นของสูงเราก็ต้องขออนุญาตก่อนมันท่านสะดวกไหมนะคะ ขออนุญาตจับศีรษะนะคะ อาจารย์ใช้นะคะ อันนี้เราจะใช้นิ้วหัวแม่มือในการนวดกล้ามเนื้อ ก็จะนวดด้านตรงข้ามนะคะ กล้ามเนื้อคอ กล้ามเนื้อคอเนี่ยเมื่อกี้เราคุยกันแล้วว่ามันพลิกง่าย เพราะฉะนั้นต้องค่อยๆกดนะคะ แล้วก็ เวลาที่พลิกเนี่ยถามว่าผู้รับบริการรู้สึกไหมรู้ คนกดรู้สึกไหมรู้ค่ะ ต้องช้าๆนะคะ แล้วก็ด้านตรงข้ามนะคะท่านขออนุญาตค่ะได้ไหมคะแล้วก็จุดด้านข้างนะคะ ด้านตรงกลางก่อนแล้วก็ด้านข้างด้านสองนะคะ เวลากดจุดก็คือใช้นิ้วหัวแม่มือกระดกปลายนิ้วขึ้นประมาณ 45 องศานะคะอาจารย์ค่อยๆปล่อยช้าๆค่ะ แล้วก็ด้านข้างศีรษะทั้งสองข้างนะคะตรงท้ายทอยที่เราค้ำไว้แล้วนะคะเราก็ใช้นิ้วหัวแม่มือ เราจะกดพร้อมกันทั้งสองข้างหรือทีละข้างก็ได้ แต่องศาในการกดเนี่ย 45 องศานะคะ ด้านซ้ายกดเฉียงไปที่เบ้าตาด้านขวา ส่วนด้านขวากดเฉียงไปที่เบ้าตาด้านซ้ายค่ะแล้วก็ด้านนี้นะคะ จริงๆแล้วด้านนี้เนี่ยพอกดปุ๊บเราจะรู้สึกว่าตาเราสว่างขึ้นนะคะ ได้ไหมคะอาจารย์ค่ะ
อันนี้ก็จะเจ็บนิดนึง
อันนี้เนี่ย ใช่ค่ะหนูขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวเมื่อกี้เรานวดใบหน้าด้วยตัวเองใช่ไหมคะ เวลาเราจะนวดให้ผู้สูงอายุ ถ้าท่านอยู่ในท่านอนก็ใช้ลักษณะเดียวกัน แต่ถ้าท่านอยู่ในท่านั่งเนี่ยให้เรายืนเฉียงนิดนึงอาจารย์ขออนุญาตค่ะ อาจารย์พิงมาได้เลยค่ะ ไม่ต้องเกรงใจค่ะ โอเคค่ะ ก็จะอยู่ในท่านี้นะคะ แขนเราจะเป็นตรงกับใบหน้านะคะ ขาเราจะเป็นด้านข้าง เพื่อให้ผู้สูงอายุท่านสุขสบายนะคะ เวลาที่นวดนะคะ บริเวณนวดใบหน้าเนี่ย หนูขออนุญาตนะคะเราก็เริ่มจากบริเวณหน้าผากก่อน ใช้นิ้วหัวแม่มือนะคะ ลูบเบาๆนะคะจนถึง ปลายหูเลยนะคะแนวที่2นะคะ แล้วก็แนวที่3ค่ะ เสร็จแล้วก็ลูบคลึงเบาๆนะคะบริเวณหน้าผากนะคะแนวหน้าผากมาจนถึงตรงขมับนะคะหมุนช้าๆใช้ปลายนิ้วมือทั้ง3นิ้วนะคะ วนไปถึงข้างหลังใบหูนะคะที่มือต่อมน้ำเหลือง เปลือกตานะ เปลือกตาก็คือใช้นิ้วกลางกดนิดนึง นะคะลูบเปลือกตาออก เสร็จแล้วก็ใต้ตานะคะเรากดบริเวณด้านข้างนะคะอันนี้ก็ทางไซนัสทางนี้ นะคะใต้ตา3ครั้งพอค่ะอาจารย์ ค่ะพิงมาเลยค่ะไม่ต้องเกร็ง สบายๆค่ะอาจารย์ นะคะ ก็จมูก หนูขออนุญาตใช้นิ้วกลางนะคะ จะใช้นิ้วกลางหรือนิ้วนางก็ได้เป็นนิ้วที่สัมผัสเบานะคะ ก็คือจากปลายจมูกไปถึงปีกจมูกทั้งสองข้างนะคะ เสร็จแล้วก็แก้มนะคะ เริ่มขึ้นมานะคะ จะรู้สึกผ่อนคลายขึ้นไหมคะ อันนี้ริมฝีปากนะคะ ลูบแล้วกดค้างไว้นะคะ ค่ะ แล้วก็ริมฝีปากล่างนะคะ ได้ไหมคะเสร็จแล้วเนี่ยต่อมน้ำเหลืองใต้คางนะคะ ไล่นิ้วมือนะคะลูบเบาๆแล้วก็ไล่นิ้วมือนะคะการไล่นิ้วมือเนี่ยมันเป็นเหมือนไวเบชั่นนะคะการใช้การสั่นสะเทือนนะคะอาจารย์ นะคะ ลูบมาแล้วก็มาที่หูนะคะ นวดคลึงที่ใบหูเบาๆค่ะ อาจารย์พิงมาได้เลยค่ะกดบริเวณกลางศีรษะนะคะ แล้วค่อยๆ ไล่ออกด้านข้างจนถึงใบหูนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ อันนี้อาจารย์อาจจะเสียทรงจดเป็นถึงด้านหลังไปถึงท้ายทอยนะคะ แล้วก็ขออนุญาตนะคะอาจารย์ นะคะ ท่านี้ก็จะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นไหมคะ ค่ะก็จากด้านข้างขึ้นมานะคะ อันนี้เนี่ยในกรณีที่ปวดศีรษะหรือว่าเวลานอนดึกๆหรือนอนไม่ได้นะคะเราก็จะใช้ท่ากดนะคะเบาๆนะคะไล่ลมบริเวณศีรษะนะคะอาจารย์นิดนึงนะคะหรือจะใช้สันมือก็ได้ค่ะอาจารย์จะรู้สึกว่ามันมีเสียงกรอบแกรบถูกไหมคะอันนี้เนี่ยมันมีฟองอากาศอยู่ในผังศีรษะค่ะพอทำท่านี้เสร็จแล้วก็จะช่วยปรับเรื่องของความดันโลหิตได้ค่ะอาจารย์จะทำให้รู้สึกผ่อนคลายเพิ่มมากขึ้นหัวก็จะโล่งมากขึ้นค่ะ เสร็จแล้วเราจะมากดจุดอุณาโลมนะคะอาจารย์วางได้เลยค่ะขออนุญาตใช้นิ้วหัวแม่มือนะคะ จุดอนาโลมหรือว่าตาที่3เนี่ยเวลากดก็คือมันเป็น ประตู ของบริเวณใบหน้าแล้วก็สมองนะคะ แล้วก็หัวคิ้วทั้งสองข้างใช้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้างพร้อมกันเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มานวดที่ หูนะคะแล้วก็ใบหูแล้วเราก็ปิดทิ้งไว้สัก10วินาทีอาจารย์มีอะไรสงสัยหรือว่าอยากทราบตรงไหนไหมคะ
ถามว่าใช้เวลาเท่าไหร่คะในการนวด
จริงๆแล้วในการนวดศีรษะเนี่ยค่ะประมาณ
ในอวัยวะ
15-20 นาทีค่ะขึ้นอยู่กับว่า มีแผลไหมที่ต้องระมัดระวังหรือเปล่าใช่ไหมคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าอาการของผู้สูงอายุเนี่ย เป็นอย่างไรในขณะที่นวดแล้วก็ผู้สูงอายุบางท่านเนี่ย ยังทำงานอยู่ใช่ไหมคะมีความตึงเครียดมากก็จะต้องใช้เวลามากหน่อยค่ะแต่ถ้าเกิดนวดผ่อนคลายตามสบายก็ใช้เวลาน้อยค่ะอาจารย์
ไอ้เรื่องนอนหลับนี่ก็ตรงนี้ใช่แนวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะอันนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของนอนหลับแล้วเรื่องของการไหลเวียนมาที่ศีรษะแล้วก็เรื่องของการไหลเวียนของเลือดมาที่บริเวณใบหน้าแล้วก็ริมฝีปากด้วยค่ะอย่างตอนนั้นที่เรามีปัญหาเรื่องของ Bell's palsy ใช่ไหมคะที่เรามี Bell's palsy เราก็จะมี
เนื้อที่ 7เนี่ย
ได้ค่ะ nerve T7 เนี่ยมันจะควบคุมกล้ามเนื้อบริเวณปากใช่ไหมคะมันก็จะทำให้ปากเราเนี่ยเบี้ยวไปข้างนึงได้การนวดตัวเนี้ยมันก็จะช่วยได้นะคะการนวดที่เราก็กดค้างมุมปากไว้อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ มันก็จะช่วยปรับให้เกิดความสมดุลได้มากขึ้นค่ะ
แต่ได้ผลดีนะคะนวด
ค่ะ
เวลาการกดจุดเนี่ยถ้าคนที่ ผู้นวดเนี่ยไม่มีแรงเนี่ย จะทำยังไงคือมีความรู้เรานวดได้เนี่ยแต่ว่า ไม่มีแรงนวดเนี่ยเราจะใช้
ค่ะ กา
ข้อศอกหรือใช้2นิ้ว
รฝึกมือโดยใช้นิ้วหัวแม่มือโดยที่ไม่ปวดเนี่ยตอนกดเราอาจจะช่วงฝึกแรกๆตอนที่ หนูไปเรียนแรกๆอะค่ะก็ต้องพอฝึกแล้วก็ต้องแช่มือในน้ำอุ่นค่ะแล้วนอกจากนั้นที่สำคัญเนี่ยในการนวดแผนไทยเราบอกว่า ต้องหน้าตรงแขนตึงแล้วก็ใช้แรงจากหลังนะคะแต่ลักษณะการกดเนี่ยเราไม่ได้ใช้แรงจากข้อนิ้วมือค่ะเราใช้แรงจากหลังจากตัวนะคะเพราะฉะนั้นแขนก็เลยจะตึงแบบนี้ค่ะอาจารย์ แขนตึงหน้าตรงเพราะฉะนั้น
ก็จะมีแรงเยอะ
แรง ค่ะแรงก็จะมาจากตัวไม่ได้มาจากข้อมือค่ะค่ะ
แต่วิธีที่จะไม่ให้เขาปวดก็คือต้องใช้น้ำอุ่นต้องฝึกมือของตัวเอง
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็คือถ้าลักษณะการกดที่ถูกต้องก็จะช่วยได้ค่ะแล้วก็จะไม่ปวดเมื่อยด้วยค่ะไม่ปวดเมื่อยทั้งตัวแล้วก็ไม่ปวดเมื่อยทั้งนิ้วค่ะ
ทีนี้บางจุดเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าก็คือแข็งแรงเนี่ยแต่ว่าเราใช้ข้อศอกแทนได้หรือเปล่าก็เหมือนกันใช่ไหม
ได้ค่ะ ได้ค่ะคือเราใช้ศอกนะคะเราใช้ศอกขออนุญาตนะคะอาจารย์
แต่ไม่ใช่แบบว่า
ถึงแม้ว่าเป็นแขนอย่างเงี้ยค่ะ
ชาวบ้าน
คือการนวดแบบชาวบ้านก็คือเราใช้เป็นการนวดรักษาก็ได้หรือนวดผ่อนคลายก็ได้นะคะบางครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่าผู้พิการเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ มีมือแต่เขาก็สามารถนวดได้ก็คืออาจจะใช้ศอกนะคะก็วางคือมันอยู่ตำแหน่งที่เมื่อเรารู้ตำแหน่งของเส้นประธานแล้วเนี่ยเราก็สามารถวางได้นะคะแล้วก็จังหวะก็กำหนดเหมือนกำหนดนิ้วมือหรือเราจะใช้เป็นท่อนแขนก็ได้ค่ะอาจารย์ นะคะ นะคะท่อนแขน
นวดแทน
ค่ะใช่ค่ะ ได้ไหมคะ
คำว่าชาวบ้านนี่เหมือนกับความรุนแรงนะ
อ๋อจริงๆแล้วการนวดแบบราชสำนักเมื่อก่อนเราใช้กับเจ้านายค่ะก็จะใช้ได้เฉพาะนิ้วมือนิ้วหัวแม่มือค่ะอาจารย์
เท่ากับ
ค่ะ